ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมก็ขอสวัสดีพี่ป้าน้าอาที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผม ก็ นะครับทุกคนในวันนี้นะทุกคนก็เดี๋ยว มีเรื่องที่แบบว่า ไม่ค่อยแฮปปี้มาคุยกับทุกๆคนนิดหน่อยนะทุกคน ก็ นะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ผมจะพาน้อง ภูและน้องเมฆ กลับถ้ำนะทุกคน พรุ่งนี้พี่จะพากลับถ้ำนะ นะทุกคนก็ พรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมจะพาน้องภูกับ น้องเมฆกลับถ้ำแล้วนะทุกคน ก็คือว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ย ก็คือแม่ผมเนี่ยทุกคน ไม่สบายนะ แล้วก็ผมเนี่ย จะไม่มีเวลาดูน้องดูแลน้องสองคน กลัวว่าน้องสองคนเนี่ย จะไปทำอะไรแบบ ไม่ดีหรือเปล่านะทุกคนก็พรุ่งนี้ผมจะพาน้องภูและน้องเมฆ กลับ กลับไปอยู่ที่ถ้ำก่อนนะทุกคนผมไม่สามารถที่จะฝากหรือว่าไว้ใจใครได้นะทุกคน ก็พรุ่งนี้ผมก็ต้อง ไปส่งน้องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ ถ้าอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะพาแม่ไปโรงพยาบาลต่อนะทุกคนไม่รู้ว่า แม่เป็นอะไรนะทุกคนอยู่ๆเขาก็บ่นว่าเขาปวดท้องนะทุกคน ก็ ตอนนี้ก็มีอาการเบาบางลงนิดหน่อยนะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูอาการพรุ่งนี้ว่าถ้ายังไงก็อาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะทุกคนแน่ๆนะ แต่น้องภูกับน้องเมฆก็ผมก็ ต้อง กลับไปส่งนะทุกคนขอให้ พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ เข้าใจผมด้วยนะครับว่าคือแบบว่า ผมสามารถที่จะไปเยี่ยมเยียนหรือว่าอะไรน้องได้นะแต่ว่า คือ ตรงเนี้ยผมไม่มีเวลาดูแลน้องนะทุกคน นะ พูดไปก็เศร้านะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องเศร้าดีกว่า ยิ้มสู้เอาไว้ โอเคทุกคนก็ วันนี้ก็มีเรื่องน่าเศร้าเรื่องนึงนะเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ อยากจะบอกนะทุกคน ก็ ผมกับ น้องภูและน้องเมฆก็ได้ทำคลิปกันมาหลายคลิปนะทุกคน ก็ต้องบอกว่า มันมีทั้งความสุขสนุก ซาบซึ้งใจน้อง หลายๆอย่างนะทุกคน ถ้าทุกคนที่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ได้ติดตามผมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะว่า ผมทำคลิป กับน้องสองคนเนี่ย เรามีช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันเนี่ย เยอะขนาดไหนนะทุกคน เยอะพอสมควรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเล่นน้ำด้วยกันกินข้าวด้วยกัน กินมะม่วงเล่นน้ำด้วยกัน อะไรอีกหลายๆคลิปหลายๆอย่างนะทุกคน คือ ต้องบอกว่าเราร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาคือแบบ นะ ก็ พอสมควรนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พี่จะพากลับนะ
อืม
พรุ่งนี้พี่พากลับถ้ำนะ
อืม
เข้าใจพี่นะ
อืม
นะทุกคนนะ ก็ พี่ท่านไหนมี ความคิดเห็นหรือว่า เสนอแนะอะไรพี่ๆคอมเมนต์มาได้นะ
อืม
ผมจะลองอ่านก็จะลองพิจารณาดูนะว่า อ่าว่าจะอะไรยังไงนะทุกคน ก็ ยังไงพี่ๆทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนเนี้ย ผมก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะคลิปนี้ผมก็ ไม่ต้องการอะไรมากนะทุกคนก็ขอแค่ จะมาบอกให้พี่ๆได้ดูนะ บางทีผมอาจจะ ไม่รู้ว่าจะ ยังมีเวลาที่จะไปดูแลน้องไหมนะทุกคน ก็ ถ้ามีเวลาผมก็จะไปนะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ ก็อาจจะห่างกันเยอะพอสมควรนะพี่ โอเคพี่พี่ คลิปนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้นะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็ ฝากพี่ๆที่ กดไลค์กดติดตาม ให้ผมกันด้วยนะครับผม โอเคทุกคนคลิปนี้ผมกับ น้องภูและน้องเมฆ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณครับ ขอบคุณ พี เอฟ ซี นะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับโอเคบ๊ายบายครับผม